ก็ผมกว่าจะอ่านภาษีคุณเนี่ยผมก็ต้องใช้วิทยายุทธขั้นสูงสุดเลยนะ เอ่อไม่ได้โดนแฮกแล้วก็ไม่ได้โดน ล้วงตูดล้วงดากหรือไม่ได้มีประเด็น ตุยหรอกแต่เนื่องจากว่าเอ่อถ้าจะมีอยู่สองส่วนก็คือเจอกับ เกลียน ในโลกออนลุยเนี่ยก็คือเกลียนทิสทอตนี่แหละมาทำปั่น ปั่นหลังบ้านคำว่าหลังบ้านก็คือ เขาเรียกความสนุกอะ เล่นกันแบบสนุกสนุก นั่นคือในส่วนของเกลียน ก็ มาแป๊บเดียวแล้วก็พิน จะดูอะไรว่าโดนแฮ็กไม่โดนแฮ็กก็ไม่ได้ดูตอนกลางคืนนะว่าลุงมีไลฟ์สด สอนทุ่นถึงเที่ยงคืน อะไรเนี้ยทุกวันแหละ สองหน้าโปรไฟล์เนี่ยก็มีเบอร์โทรก็ไม่โทร โทรไปก็ไม่คุยเหมือนโทรไปเกลียนอีก อันที่สองคือโดนปิดกั้นนะครับ จากทิสทอตอีกเหมือนกันเนื่องจากว่า เงื่อนไขของทิสทอตไม่ได้ให้เราเป็นอิสระ ของผู้เล่นนะครับ มันมี รูปแบบของการจัดการที่ มีความเฉพาะตัวของทิสทอต ก็ ปล่อยคลิป เดินคลิปดันคลิป ที่ อยู่ภายใต้เงื่อนไขของการ ทำแผนงานของทิสทอตเองตรงนี้ก็ไปว่าเขาไม่ได้เพราะว่าเรามาอยู่บ้านเขา เราก็จะไม่อิสระตามใจปรารถนาไม่เหมือนกับ YouTube ผมว่า YouTube ดีสุดในรูปแบบณวันนี้นะกับจูเจิ้นที่เขาประกบคู่กันเพราะว่ามันมีสองอย่างในที่เดียวกันก็คือ ชุดข้อมูลกับ ตัว concept idea ก็แบบรูปกับนามชุดข้อมูลก็คือ YouTube ไอตัว ของนามหรือว่าพวกเอ่ออะไรที่มันสลับซับซ้อนอ่ะ ชุดข้อมูลของการปฏิบัติการอ่ะ ก็คือจูเจิ้นนั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้ผู้ที่ติดตาม ที่ติดตาม ไม่ได้มีลักษณะเจาะจงเฉพาะตัวมาแล้วก็ไปอ่ะวันหนึ่งเราลูดฟีดกี่ครั้ง เราดูกี่ช่องเราติดตามดูเขาเนี่ย ทีนี้ว่าเช้ากลางวันเย็นไหม ผมว่าวันเดียวก็รู้อะว่าโดนหรือไม่โดนอะไรทั้งโดนแฮกแล้วก็โดนตุยอะ นั่นแหละมันก็เป็นเรื่องที่เป็นข้อที่ผู้ตามมากกว่าที่จะจะให้คำตอบเองได้มันก็เลยทำให้รู้เลยว่าลักษณะของการตามดูเนี่ย ถ้าไม่ได้ เฉพาะเจาะจงอ่ะก็หลอยก็คือฉาบฉวย เหมือนเปิดปิดไฟเลยเปิดปิดไปแล้วฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิบัติมาทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกนี้